จัดไปมาพรีวิวไทยลีกคู่เด็ดเผ็ดมันระหว่างพีทีประจวบกับลำพูนวอริเออร์แบบฮาฮาน้ำตาเล็ดกันเจ้าบ้านพีทีประจวบ FC ฟอร์มช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยา 5 นัดหลังในลีกชนะ 2 แพ้ 3 พอได้อยู่นะ ล่าสุดก็เพิ่งไปโดนราชบุรีสอยมา 2-3 แบบสุดแซ่บตอนนี้อยู่อันดับ 7 มี 37 แต้มเกาะปุ่มกลางตารางแบบหล่อๆ มั้งนะ ความพร้อมทีมต่อพิฆาตข่าวดี ไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครติดโทษแบน แข้งหลักพร้อมลงสนามชนิดที่ว่า ถ้าไม่ส่งลงนี้มีเครื่อง ลำพูนวอริเออร์ ฟอร์มก็เรียกว่าทรงๆละกัน 5 นัดหลังในลีก ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ถือว่าไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้แซบเวอร์ แต่นัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนการท่าเรือไป 3-2 แบบสุดมันทำเอาแฟนบอลเฮลั่น ตอนนี้อยู่อันดับ 8 มี 35 แต้ม หายใจรดต้นคอประจวบความพร้อมทีม ไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครโดนแบน ตัวหลักอยู่ครบพร้อมบวก เหมือนมวยถูกคู่ เกมนี้เดาว่าเปิดเกมแรกกันสนุกแน่ ใครมีทีเด็ดขี้เผลอ หรือใครพลาดก่อน มีน้ำตาตกแน่นอน เทียบศักยภาพทีม ตัวผู้เล่น ฟอร์มช่วงหลัง สูสีกินกันไม่ลง มีโอกาสสูงมากที่จะจบลงด้วยการกอดคอแบ่งแต้มกันไปแบบแฟร์ๆหรือแบบเซ็งๆ ฟันธงทีมมีแท็กติกคล้ายกัน 1-1 เสมอกันไปแบบเพื่อนซี้ตีกันแบ่งแต้มกลับบ้านนอนฝันดี หรือฝันร้ายกันทั้งคู่แกแบะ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 